ซอยละพี่น้องฟังซอย
ไผฮีดอย
แต่ไพ่ที่ใหญ่
ที่ห้องที่ไห้นี่บ่ได้เป็นอย่างดอกอายเมื่อใดอายสิตายจากน้องไป
น้องสิได้ผัวใหม่
เมื่อใดอายสิตายก็ถามแน่
สวัสดีพี่น้อง
กูให้มึงไปก่อน มึงเข้าแล้ว
ป้าได้ยิน คำว่า
ก่อน ใส่ก่อนที่หากินมาตลอด
หัวใจเบาประบานนวลพี่เอ๋
พี่น้อง
ย
เศร้านะว่ามาลา
สอนอมรา
ปวดอะ
ห้องหาพ่อหาแม่แล้วก็ห้องหาผัวพี่น้องเอ้ยจะไม่ใช่ห้องหาใครอีกต่อไป
พ่อพ่อมาพ่อมันดาก็ตายไปแล้ว แม่มันดาก็ยังไปเสียหยาอยู่
เจ๊ พ่อมึงตาย
พ่อนางเอ้ย
โอ้ยกูมักตัด เออนั่นเด็กก็โทรมาถามตึง
ไปสิไปโทษหนีโทษสิ่งเนี่ย
อ่ะต่อไปรับสิ่งขอสวรรค์น้องเพิ่นมา
โอ้ยจะเมนเตอร์นะก็บ่ได้ปรึกษากันเลยนะ
ไพ่สิซอยเจสีค่ะซอยเด้อ
น้องสบายดี
น้องนั้นไม่ไม่สมัยเล่ากันท่ามวนขอเชิญเชิญเด้อพี่น้องมาลำปอตอนใส่กันเฮ้
เฮ้ย เฮ้ย
นวดนางพรสวรรค์มาถึงแล้ว มาเอาแนวมันไปไว
เอาไปเสียเสร็จ
มาเอาในมันไปมานมาเอาแนวนอกขี้ขานเอาเมื่อไว้ถ้าตื่นสวย
โอ้จะซีแล้วอะ
อันว่าว่าได้เห็นจะเก็นลอง อยากลองจ้าทำข่าวเป็นผู้สาวเลือนแม่หางเป็นผู้สาวเลือนแม่หางคือมีแล้วบ่นอผัว
เขาบ้านสิมาจอบเบิ้งอันนี้นะสู
เฮ้ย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 ยา
เฮ้ยเฮ้ยมาเลยสาวจอยยังบ่มาบ่
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เฮ้ยจอย ไป
ซอยซอยละพี่น้องฟังซอย สาวสำน้อยอยากมีหมอยคือแม่แม่กับแม่ผีบ้าละพาลูกมีหมอย อันนี้ก็ว่า จักหน่อยสิซอยเงีย
อ๋อลูกสาวขึ้นน้ำลูกสาวขึ้นน้ำแล้ว
วันสวนไอ้แกน้องกันวันสวนเขาเอ็นนอนเรือ
เฮ้ยเชิญค่ะน้องสาวค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
นางเอ้ยแม่น้องกินทานยังจังผู้งามพอปานแต้ม
มาเลยพี่น้อง
อันสวนไอ้แก้มน้องกันวันสวนอันสวยไปทานีคม
ใช่
ใส่หมอลำไม้น้องไผ่ก็บอกคือดอกน้องสอง
ใช่ เฮ้
น้องซอยเจ้าผู้งมอันเดือเสือสังว่าสังกะตาใส่บัดบ่ไปน้องใบบานบัดบ่ไปน้องใบบาน
เฮ้
ใจเย็นใจเย็น
ไผสิวกะตาน้อง
บ่ได้เมาเลยพี่น้องมันเซ่ซื่อ
เฮ้ยยะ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 
เออ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เฮ้ยไปซอยหน่อยไหม
สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยไผสีสอยกลับมาสอยทำไม
เราเป็นไทยเพชร
ไอ้เจ้าจ่อยอะซอยยังคือ
เราเป็น
มีค้ำรถมีห้ารถเจ้าจ่อยซอยอ่ะ
เอาจำไม่ไม่ไม่ ลองมึง
ลองเหมยจ่อย มีห้ารถเจ้าจ่อยซอย
ว้าวรถ
ฮัลโหลฮัลโหล
สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอย สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอย
ไผ่ฮีดอย
ไอ้นี่ได้มึงเอามันจบ
ว้าวจบ ว้าวจบ
เอาละแม่
ไผ่ฮีดอยสองคน
ว้าว
แล้วไอ้ที่ใหญ่
ว้าวแม่ สอยจนจบ
รับตารับตาไว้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 
เอาเจ๊
ซอยพี่น้องทั้งซอยนกกระเตละบินความไปเทยไผยังบ่ทันได้เคยสีกระเทย เชิญมาทางนี้รับรองว่าสิพาไปลอดทำทองพี่น้องค่ะ
สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอย สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอย
จะคนเฮ้ยสองสี่ห้าคนกับคนได้
หาคนม่วนได้ม่วนได้ครับ
เ
เป็นเศษสังกะสี
หาคนม่วนได้พี่น้อง
ปาอัดหีละแม่นป่าดอกมืออายอันนี้ก็ว่าสอยจักหน่อยสิสอยอี
พ่อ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 อย่าซอยดูไหล พ่อแล้วซอยนะ
เฮ้เฮ้เฮ้
ค่ะท่านประธาน ท่านประธานมองอยู่นะ
นั่นนั่งพอแต่มากับเพิ่งนี้ เพิ่งนี้พรสวรรค์ศิลากรเอาไว้ตอนเดือบัดหนาเอาไว้ตอนเดือบัดหนาสิมาปอดสุธานฟังสิมาปอดสุธานฟัง โอ้ละนา
จบแล้วไหมนะ
คนรักเนาะ
คนลาวนะ ข้าแต่มาตื่นอยู่ดี ข้าวเนี่ย
เฮ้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 
ลองดูอะไรอะไรกี่บ่
เราก็ถึงที่เฮ้ย
สนับสนุนโดยการจัดทำวิดีโอ
บอส เจ๊บอสให้เสียงภาษาไทยโดย
ซอยไหมดูเจ
ซอยซอย ไอ้ระเบิดตะจี้ไปแค่โคเคโคเค
ฉันบริแคร์นะคะ
ฝากซ่องเด้อ ชื่อซ่อง เค วี Channel หรือว่า
เอาไปกับเพลงอาบาล่ามอบให้
อย่าเพิ่มฝากซ่องไป แล้วก็อย่าลืมแค่ข่าวเป็นบอเจภาษา
ขอบคุณนะคะเอ้ยบุษดีจากอเมริกา
สุดท้ายผมได้ฝากซ่องเนาะ
จัดเลี้ยงวันเกิดพ่อเด้อ
มึงไปฝากไว้น้ำพ่อบ้านเลย
มันแทงแล้วมันแทงมันเป่าแทงไปแล้ว
ได้ห้าสิบดอล
อ๋อ ขอให้เพิ่นเจริญเจริญเนาะ แล้วก็ขอให้เจอมราเนาะมีสุขภาพแข็งแรง
แม่แล้วก็ขอบคุณทั้งน้อง ทั้งน้องอันนั้นเนาะ เอาลูกเพิ่นก็ได้นะซื้อลูกซื้อเฟซลูกเพิ่นนะ น้องมะลิเชียงใหม่ ค่ะพันหนึ่งแล้วก็เพิ่นฝากให้อันเบื้องสาวจอยพร้อมสองพันเอามันมาเนี่ย
ให้เจ้า ดูแล
ถ้าจะไปใส่
ของน้
อย่าพ่ออย่าพ่อ โอเค
ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอให้มาได้
จากเอื้อยเชียงใหม่แล้วฝากมาให้เก็บไว้ปลูกกระเบื้องบ่แม่นอันไว้เปรผู้ชายเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
เบามีก็เบาบ่อยแล้วเขาบริมาเขาอยากโควิดเขาบ่อย ซุ่มแซวนะก็เลยให้เพิ่นอีกเนาะบ่เป็นหยังเนาะ ในเมื่อให้เพิ่นแล้วก็คือสิบ่ได้เป็นหยังเนาะ
มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่อ้องไห้ ยามมันไป ละงานหนัก
เออเขาจ่อยฝึกขี่วัตถุแล้วเดี๋ยวนี้ นั่งขี่ไม่ถูกเป็นนั่งนั่งฝึกแล้วเดี๋ยวนี้
จ้านี่ไง
เออลูกลูกควร
มีแค่นี้แล้ว มานั่งมานั่งกับมี
ละนักหรือเบา
น้ำเอื้อยคอยและเอื้อยคอยนะคะโอ้ยบริกินเบอร์นะครับไปทางอื่นนะคะอาย
เออ
กีบมันไม่ได้เกี่ยวว่าเป็น งานหนักมา คิดเห็นหน้าแม่ใจใจ
ได้ทั้งสองเสียงเจสีพี่น้อย
คอย
เสียงผู้ชายกับเสียงผู้หญิงก็ได้เว้ย
Stop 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 เอาตัวนี้
แล้วนักเรือเบา สู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิสิสิเปิดสากให้แม่ไปเดี๋ยว
คนกับหลายพี่น้องเอ้ยงานมันมันอยู่ในยุคโควิดช่วงโควิด
แมน
เขาสิเปิดทาง
แพ้กย่าน
ในท้อง
ย่านเขาก็ไปซุ่มแซวนะจ๊ะ
ไม่ ขอเสนอ ที่มีสื่อว่า
แล้ว
สุขลมบัดลังเดือ
ฝ่า ฝืนเคอร์ฟิว
น้ำตา
เพราะยังเพราะว่าเขาก็ได้นะฮู้จักกันเองนะบ้านเดียวกันยังบ่แม่นนะใกล้ๆกัน
ตอน
บ่ได้ไป
น้ำตานางเจสีวันดีต้นเรารู้เลยครับในพี่น้อง
แม่
มันก็มั่วสุมแบบมันอันตรายกับมันเสี่ยงแน่กับ ที่อยู่ในในเมืองในหยังเนาะซุมซนน่ะแออัดนะสิบ่ล่ะก็บ้านเฮามันก็โล่งแหละบ่เป็นหยัง
คืนนี้ฟ้าสว่างแจ้งแสงสองพลังสี
แฝดเด้มาเป่าเค้กมาหยังน่ะ
ฉันเคยดวง
กูแย่งซีนมึงบ่ มึงจบเลยบ่ คันจบเลยกูสิเจ้าเลยนะ
โอ้ ย เออนะ
นางก่อนนั้นล่ะ
โอ้ย
เอบันดีน้องเป็นเสือ อาเมืองสอย
เมืองสองคอนเป็นบอนตัง
เขาไปได้
สวรรค์
สร้าง
กำเป็นทินทา
เขาไปเบิ่งคาราบอ
น ขอกราบเรียนพระคุณทาน
เขาปาดปาด
ที่มาเบิ่งการแสดง เป็นแห่งใจเจ้าคณะ อ่างเวทีกว้าง
มึงก็ว่าทานไปเดี๋ยวเขามาเนี่ยเขาไปข้ามเขาอีดอกไม้มาไหน
เวที
เขาอีโจอีจอนนะ
สง่า มึงจะพาแย่งซิกูอย่ามาล่าหน่อย รวม หน่อยเหลือล้นอ่างสนาม งาม จานจานอะไรล่ะ
จาน
นั่นนั่นเพื่อพี่น้องนั่นนั่นเพื่อปีละ
จานคำบอน บ่มองข้ามตามกระแส เสริมโซ่
จากคำบอน
ปรับปรุงวงบ่โยยังเจริญขึ้นแม่นบ่ ถอย ตัวแสดงกับบ่ด้อยมีมากเหลือประมาณ มหาการคน
มหาการเป็นคน
เขียนแต่งกลอนบ่มีคาน น้ำนิทาน
โอ้ยยังไงเนี่ย
บทตำนานมาเพิ่
บทโศกกันเนาะเจ๊เอ้ย
เป็นตำนานภาพเพลินให้เห็นแท้แต่บอนจริง บ้านมหาบ่อยู่นิ่งให้ลิงลามดู
อันนี้โมเมนต์ห้อย
ครูอาจารย์ฝึกสอนบ่ย้อน
แต่เป็นน้ำตา
พอ
สีมันเหลือง
น้ำตาสาวสี
ให้คอยดูเด้อแม่ตา เจ้าโลกแลน <laughs> ไอ้ปอ หลานบ้านมหาขอจะได้เสริมสวง
จบกระจกซะ
อ้าว
หัวนางเอ้ย
เอา
ลีลา
ยังบดเบ้าเลยตอนนี้นะ
บอกกับเพื่อนเจ้าคุณเลย
เยอะกันนี่
อีนักอีดีบอก
การกินนี่นะมึงแล้ว
ให้ดีกว่า
อ๋อ
ไว้กูยังยาก
อีบ้าอีควายมึง อันนี้เป็นตัวโกงนะฟังฟังฟังตัวโกงสีล่ามมาเอง
พอได้กลับมาหอดบ้านก็เขาก็ไล่หนีบัดทีเนี่ย
จะเป็นมเหสีเป็นมเหสี
พอ ได้กลับเนื้อเต่า เนื้อเต่าหอน บ้านเก่าพะเนานอน ใจอาวรณ์กับคนหัก
เทส
ตำด้วยตาทั้งสองกำ
เทส เมียเอ้ย
โง่ ติดตามหานาง ลา แถวลำของเอ้ยโนเรียบทุ่ง โนเรียบทุ่ง
โอ้ย
ใจอาน้องบ่พอพอไอเลยพ่อปักหน่วยใจ
โศกโศกพี่น้อง
และมีแนวมากันไว้
เสียบ่อยเนี่ย โอเคสำหรับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ
อันเมิดมิดอับบุญ
ครับเศร้าพี่น้อง
ตา
เจ้าเจ้าสาวอมพี่น้อง
ก่อนนั้น
ดูติดตามเด้อ
ก็
ก็บอกไก่นะบอกแน่
นั่งจอดจนอ่อนแห
เศร้าอากไก่กันนั้นเศร้าน้องเคยพี่น้องซื้อ
โอ้ย อา
แน่นๆพี่น้อง ดูติดตามเด้อ เฮาสัปนี้เฮาก็ขอลาไปคลิปนะบ๊ายบาย
เอา
บัดนี้กลับมาหอดตก